หลังจากที่เราได้รู้จักกับจาตุมมหาราชิกา อันเป็นชั้นแรกของแดนสวรรค์ ในตอนนี้เราจะพาทุกท่านก้าวขึ้นสูงอีกระดับหนึ่ง สู่สวรรค์ชั้นที่สอง ดาวดึงสภูมิ ดินแดนที่เปล่งประกายอยู่บนยอดเขาสิเนรุ สูงเหนือจาตุมมหาราชิกาขึ้นไปอีกประมาณ สี่หมื่นหกพัน โยชน์ เป็นที่ประทับของทวยเทพชั้นสูง โดยมีองค์พระอินทร์เป็นจอมทัพแห่งทวยเทพทั้งปวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นี้ถือเป็นภูมิแห่งอุบัติเทพ หมายถึงเทวดาที่อุบัติขึ้นด้วยบุญญาธิการของตนเอง มีร่างกายเป็นหนุ่มสาวทันที โดยไม่ต้องผ่านวัยเด็ก ไม่ต้องเกิดจากครรภ์ของมารดา จุดเริ่มต้นของการถือกำเนิดของเทวดาในสวรรค์ชั้นนี้ มีบันทึกไว้ว่า เดิมทีมีมัคคมานพเป็นหัวหน้ากลุ่ม มนุษย์ผู้มีศีลธรรมและประพฤติธรรมอย่างมั่นคง และชักชวนสหายอีก สามสิบสอง คนร่วมกันทำบุญกุศลสร้างศาลารักษาศีลช่วยเหลือผู้คน เมื่อสิ้นชีวิตพวกเขาทั้ง สามสิบสาม คนจึงได้อุบัติขึ้นในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยมีมัคคมานพได้บังเกิดเป็นพระอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราช เทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตั้งอยู่บนยอดเขาสิเนรุราชบรรพตอันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เทวโลกชั้นนี้งดงามเกินจะพรรณนา เชื่อกันว่าเป็นผืนแผ่นดินผืนแรกที่โผล่ขึ้นมาเมื่อโลกจมน้ำและเริ่มแห้งกลับมาอีกครั้ง เทพนครของดาวดึงส์เรียกว่าไตรตรึง เป็นมหานครทิพย์อันกว้างใหญ่ มีกำแพงแก้วทิพย์ หนึ่งพัน ประตู ทุกครั้งที่ประตูเปิดจะได้ยินเสียงกังวานไพเราะดังไปทั่วสวงฟ้า และในใจกลางเมืองนั้นมีปราสาทใหญ่ที่สุดของสวรรค์ชื่อว่าไพชยนต์ปราสาท ซึ่งประดับประดาด้วยแก้วเจ็ดประการ ใช้เป็นที่ประทับของพระอินทร์หากในโลกมนุษย์ผ่านไปหนึ่งร้อยปี ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะเทียบเท่าเพียงหนึ่งวันเท่านั้น ความเป็นอยู่ของเหล่าเทวดาจึงดูยืนยาวดุจนิรันดร์ในสายตาของมนุษย์ ในส่วนนี้แอดมินจะขอออกความเห็นนิดนึงนะครับ ก็คือที่บอกว่าหนึ่งร้อยปีมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเทวดานั่นแหละ อันที่จริงแล้วเวลามันก็เท่าเดิมนั่นแหละ เพียงแต่ว่าในสวรรค์น่ะมันมีแต่ความสุขสบาย มันไม่มีความทุกข์เลย เวลามันก็เลยเหมือนกับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะ หนึ่งร้อยปีมนุษย์นะเท่ากับหนึ่งวัน ก็เหมือนกับเวลาที่เรามีความสุขนั่นแหละ อ่า เวลามันช่างผ่านไปเร็วมาก แต่เวลาที่เรามีความทุกข์เวลามันก็ยาวนานหมู่เทพในดาวดึงส์มีสองจำพวก หนึ่ง ภูมิมัทธเทวดา เทวดาที่อยู่บนพื้นดินของยอดเขาสิเนรุ เช่นพระอินทร์และเหล่าเทวดา สามสิบสอง องค์ สอง อากาสถเทวดา เทวดาที่มีวิมานลอยอยู่บนอากาศ อยู่ระหว่างยอดเขาสิเนรุจนถึงขอบจักรวาล ชีวิตของเหล่าเทพในสวรรค์ชั้นนี้เต็มไปด้วยความรื่นรมย์ พวกเขาเสวยสุขจากบุญที่ได้สร้างไว้ตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ หรือว่าในภพอื่นรูปร่างหน้าตาของเทพบุตรทุกองค์จะคงที่ที่อายุ ยี่สิบ ปี ส่วนเท